สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะคลิปนี้เป็นดวงความรักนะคะของคนโสดชาวธาตุไฟในช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมปี 2567 นี้นะคะมาดูกันเนาะว่าความรักของคุณเป็นอย่างไร ชาวธาตุไฟคนโสดนะคะคนโสดธาตุไฟได้แก่ราศีเมษชาวราศีสิงห์แล้วก็ธนูนะคะจะรวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลยนะ มาเริ่มกันเลยนะคะขอเปิดไพ่ดูพลังงานความรักของ ชาวธาตุไฟคนโสดค่ะ โอ้ธาตุไฟดูเหมือนว่าเดี๋ยวขอเปิดไพ่ก่อนขึ้นไพ่2ดาบนะคะใบแรกเลยนะ5เหรียญแล้วก็8ดาบ ธาตุไฟคนโสด คุณมีกำแพงสูงมากๆชาวธาตุไฟนะเป็นคนที่แบบ มีความเป็นตัวเองสูงมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูน่าค้นหาดูมีอะไรให้สนใจอยู่เสมอๆนะคะนี่คือเสน่ห์ของคุณนะ นกรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ย มีอดีตนะเนี่ยทำให้คุณมีกำแพงแบบ สูงมากๆเลยอะในเรื่องของความรัก ในการปกป้องตัวเองนะคะเนาะเดี๋ยวมาดูเลยแล้วกันว่าแล้วความรักในช่วงนี้จะมีใครเข้ามาไหมคนโสดชาวธาตุไฟ ช่วงนี้คุณเป็นอิสระนะคะคุณอยากทำอะไรก็ทำนะคะมีความเป็นตัวเองสูงมากนะคะจริงๆชาวธาตุไฟก็เป็นคนที่ เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วนะคะแต่ช่วงนี้พลังงานใบนี้ขึ้นมาด้วยเนาะก็ดูแบบ ยิ่งมีอิสระก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าทำให้คุณอะยิ่งมองถูกมองว่ามีเสน่ห์นะคะเนาะ นกมองว่าต่อให้คุณแบบปิดกั้นหรือคุณกลัวในเรื่องของความรักแต่ความสุขหรือความเป็นตัวเองของคุณก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ในเรื่องของความรักเห็นไหมคะไพ่เดอะสตาร์นกว่าคุณยังเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักนะ แต่ว่าคุณไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆอ่ะนะไพ่2ดาบกับ8ดาบขึ้นมานะคะด้วยพลังงานไพ่2ใบเนี้ย นะหักลบกันแล้วก็เป็น10ดาบได้เนาะ10ดาบก็คือคุณเคยเจ็บกับความรักมาเยอะนะคะ ธาตุไฟน่าจะเป็นคนที่แบบทุ่มเทในเรื่องของความรักมากๆเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้นะตัวคุณอะโดดเด่นมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองนะคะคำว่ามีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องสวยมากนะแต่ว่ามีอะไรให้น่าค้นหานะคะมีความเป็นตัวเองสูงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วในช่วงนี้นะคะ จะมีความรักเข้ามาไหมเนาะในช่วงนี้นะคะชาวธาตุไฟ คนโสดนะ ควีนเหรียญ คุณโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะคะความมั่นคงในชีวิตนะคะ5ถ้วย6ดาบ อุ้ยมีคนเก่าๆกลับมานะ มีคนเก่าๆกลับมาจริงๆนี่ไพ่ใต้สำรับก็เป็น เดทนะคะ มีพลังงานของชาววันจันทร์ ธาตุดินพฤษภกันมังกร พิจิกต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะพ่อไม้แม่ไม้คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจก็ได้เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลนะคะ นกมองว่าจะมีคนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะความรักครั้ง เอาใหม่นะคะความรักนี้อาจจะเคยวนๆเวียนๆในชีวิตของกันและกันก็ได้นะคะหรือคนคนนี้แหละที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ นกมองว่าบางคนเนี่ยเคยเสียความรู้สึกกันไปแล้วก็ move on ไม่ได้จากคนคนนี้นะไพ่6ดาบบางทีคุณอยากที่จะออกจากคนนี้ให้ได้แต่ก็ กลับมาอะไรประมาณนี้นะคะมาดู เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นพลังงานของคนที่แบบ อยากจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นะคะอะไรเก่าๆที่เคยจบไปแล้วก็ อยากที่จะปลุกอยากที่จะทำให้ฟื้นขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนี้ มาดูนะคะ ความรักคนโสด Hermit นกมองว่ามีคนที่คิดได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณแล้วเขาอะตัดใจจากคุณไม่ได้เขาลืมคุณไม่ได้นะคะหรือเขาไปตื่นรู้ไปรู้ใจตัวเองก็ได้ว่าชาวธาตุไฟ คือคนที่เขารักเป็นคนสำคัญ เขารักคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าขึ้นไพ่ Judgment กับ Hermit เนี่ยนกมองว่าตัวเขาเองอะเหมือน ได้คำตอบอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของคุณแล้วเขาถึงกลับมานะคะพลังงานชาวราศีกันค่ะแล้วก็ชาววันศุกร์ พลังงานของครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาก็ได้หรือคนที่แตกต่างกันในเรื่องของศาสนานะคะ เป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของสายตาก็ได้หรือบุคลิกนิ่งเงียบนะคะโลกส่วนตัวสูงนะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับ ธาตุไฟนะคะ8ถ้วยจริงๆนะเขาเคยหายไปจากคุณหรือ คุณเคยออกจากเขามาก็ได้นะออกจากความสัมพันธ์เนาะ นกมองว่าเขาอยากกลับมาง้อคุณอยากกลับมาทำดีกับคุณทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้หรือก่อนหน้านี้เขาเคยเลือกคนอื่นก็ได้นะ ไพ่6เหรียญขึ้นมากับไพ่ใบนี้ เขาอาจจะเคยเลือกคนอื่นไม่เลือกคุณก็ได้ก่อนหน้านี้ ก็เป็นไปได้นะคะพลังงานโดดเด่นขึ้นมาเป็นชาวธาตุลมด้วยนะคะคนที่เด็กกว่าคุณเมถุนตุลกุมนะคะ ขอดูไพ่8ดาบอีกใบหนึ่งขยายนะคะ2ถ้วยยังรัก หรือว่าก่อนหน้านี้ มีการให้และรับที่ไม่เสมอกันไม่เท่ากันอะมีคนที่ให้ก็ให้อยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็มีการถอยกันออกมาก็ได้นะคะ เนาะ ทีเนี้ย ถ้าเขาไปเลือกคนอื่นหรือเขาตัดสินใจผิดก่อนหน้านี้ ก็คือเขาไปรู้แล้วแหละว่าคนอื่นไม่ใช่นะคะท้ายที่สุดคือเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าชาวธาตุไฟคือที่สุด คือคนที่อยู่ในใจคือคนที่เขารักคือคนที่เขาต้องการนะคะ คนคนนี้เขาส่องเขาสนใจชีวิตของชาวธาตุไฟมากๆนะคะและเขาก็รักคุณเขาจะกลับมาเนาะคนคนนี้นะคะ เคยเลือกผิดตัดสินใจผิดก็ได้หรือก่อนหน้า นี้ดูเหมือนกับ เขาอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องความรักก็ได้นะไพ่8ถ้วยเนี่ย อาจจะแบบโฟกัสเรื่องอื่นไม่ค่อยใส่ใจเรามากพอไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรามากพอก็ได้ที่ทำให้แบบห่างกันไปนะคะหรือนะคะไพ่8ถ้วยก็คือพลังงานของคนไกลก็ได้ด้วยนะคะคนที่เป็นต่างชาติคนไกลคนละจังหวัดนะคะคนละประเทศเนาะ ทีเนี้ยคนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะพลังงานไพ่สี่ไม้ขึ้นมามีความเป็นไปได้สูงว่าคนคนนี้เป็นเนื้อคู่คุณเขาถึงกลับมานะคะไพ่2ถ้วยด้วยอะค่ะเนี่ย ก็มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน กลับมารักกันแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะนกมองว่าการมาของเขานะคะไพ่10ไม้ขึ้นมาเนี่ยเป็นการมาที่จริงจัง เพราะว่าเมื่อกี้ไพ่ The Empress ขึ้นมาเนาะ ก็ชัดเจนแล้วว่าคงไม่มีใคร ที่จะใช่เท่าคุณคงไม่มีใครที่เขาจะรักได้เท่าคุณอีกนะคะหรือเขาก็รู้แล้วแหละว่าคุณรักเขามากๆนะคะ เป็นการมาที่แบบจริงจังมากแล้วก็ดูทุ่มเทมากๆนะคะ ขอไพ่สรุปให้กับ ความรักของคนโสดนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้ เป็นการตัดสินใจก็ได้นะคะบางคนอาจจะ ต้องตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อกับคนนี้ไหมหรือคุณจะยังไงคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเลือกนะคะ แม้ว่าคุณจะไม่อยากอยู่ใน สถานการณ์นั้นก็ตามไม่อยากที่จะตัดสินใจนะคะแต่ต้องตัดสินใจนะพลังงานชาววันศุกร์ขึ้นมาค่ะ ขอดูไพ่สรุปนะคะชาวราศีมีนขึ้นมาด้วยค่ะ2เหรียญค่ะ King of Wands นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกันก็ได้นะ2ไม้ ถ้าคุณรอคนคนนี้อยู่เขาจะกลับมานะคะ ไพ่สรุปเป็นยังไง ไพ่บอกว่าเขาอะ เขาว่ากลับมาเพราะว่าเขารักคุณนะชาวธาตุไฟ การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่คุณนะคะไพ่สองดาบ เพราะว่าคุณเป็นผู้เลือกและตัดสินใจไพ่บอก คุณมีความเหมาะสมกันนะ มองว่ามีความเป็นคู่กันสูงมาก และคนคนนี้ ในช่วงเวลาที่คุณและเขาอะไม่ได้คุยกันห่างหายกันไป เขาไปได้คำตอบบางอย่าง เขาเติบโต เขาคิดได้นะคะ เขาถึงกลับมา เนาะ แต่ถ้าเกิดเขาทำให้คุณเจ็บมากๆเนี่ย ก็อยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะไปต่อไหม คุณตัดสินใจได้นะคะ ชาวธาตุไฟ และคนคนนี้ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่คาดหวังไม่ชัดเจน หรือไม่ค่อย ที่จะใส่ใจคุณมากพอใส่ใจความรักครั้งนี้ อาจจะเป็นเพราะเขาเจ็บมาเยอะนะคะ ในเรื่องของความรัก หรือ10ดาบก็เป็นพลังงานของคนเก่านั่นแหละนะคะ ที่จะกลับมาคนที่จบกันไปเนาะ พลังงานเนื้อคู่สูงมากๆนะคะสำหรับ คลิปของเราในวันนี้นะคะไพ่ The Lovers ขึ้นมาเนาะ นกมองว่าการกลับมาก็เป็นการกลับมาที่ชัดเจน เพราะว่าไพ่ที่เขาคิดได้ไพ่ของการตื่นรู้ขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจน่าจะอยู่ที่ตัวของชาวธาตุไฟเองแล้วแหละนะคะ ว่าคุณยังรักคนคนนี้อยู่ไหมนะคะ แต่นกเห็นจากไพ่คุณก็น่าจะยังรักเขาแหละนะคะ ก็ ตัดสินใจด้วยความรู้สึกของตัวเองเลยนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย มองว่า สัญชาตญาณหรือ เซนส์ของคุณอะค่อนข้างแม่นยำนะในเรื่องนี้คุณตัดสินใจได้เลย นะคะ ตัดสินใจตามความรู้สึกของตัวเองว่าจะไปต่อไหมนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับความรักของ ชาวธาตุไฟคนโสดในช่วงนี้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวคุณสามารถแอดไลน์เข้ามา จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ